ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ ที่เราสั่งมาจาก Shopee นะครับ เลขท้ายของ เอาไว้แต่งวัยรุ่นอินโดนะครับทุกคน นี่เราจะมาใส่นะครับทุกคน ได้มาในราคา 300 กว่าจาก แอป Shopee นะครับ เราจะมาใส่นะครับทุกคน ใส่อย่างนี้นะ อันนี้คือ
Tak tidur lagi.
สมัครเล่นนะ ครับ
Hai, tak tidur lagi.
เพิ่งจะมาแต่งรถ ทรงวัยรุ่นอินโด ว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน อันนี้เราสั่งหลายอย่างนะครับทุกคน แต่มาถึง
Jadi.
เลขท้ายก่อนนะครับทุกคน มันจะมี สกรู ให้เลยทุกคน สี่ตัว
Tidur lah.
จะดูว่าสวยไหมทุกคน วันนี้เรามา แต่งทรงวัยรุ่นอินโดนะครับทุกคนรถเรา ว่าวัยรุ่นอินโดเขาใส่กันยังไงครับ อันนี้มือใหม่นะครับทุกคน ไม่เคยแต่งรถ เห็นเขาใส่กัน อย่างสวยทุกคน สวยมากเลย เห็นรถ ของเพื่อนๆ ในกลุ่มในอะไร สวยงาม เราก็มาลองใส่บ้างนะครับทุกคนว่า มันจะสวยแค่ไหนทุกคน รถวิ่งผ่านมา เสียงดังหน่อยทุกคน เราอยู่ริมถนน ตรงนี้เราใส่ อันนี้พอใครพอ ของผมนี่เป็นเวฟ110 นะ เวฟ110 ใครพอจะมี แนะนำให้ว่า ของผมจะใส่ล้อแม็กสีอะไรดีครับทุกคน นี้เพิ่งสั่งเมื่อวานแต่ ใส่ไปแล้ว ก็ถอดมาอยาก ทำคลิปนะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวคันน็อกให้อันนี้ก่อน ทุกคนพอแค่นี้นะทุกคน ว่ามันจะสวยไหม นี่ครับทุกคน รถของผมนี่คือ เป็นเวฟ110แล้วก็เพื่อนๆลองดู นะครับทุกคน อันนี้นะ เวฟรุ่นนี้ เพื่อนๆคิดว่า ล้อแม็กจะเป็นสีอะไร ให้เหมาะกับรถสีดำแดงครับทุกคน สีอะไร ตรงนี้ผมใส่แล้วหนึ่ง ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ผมจะใส่ล้อแม็ก หน้าหลังล้อแม็ก สั่งจากแอป Shopee เหมือนกันแต่ยังไม่ถึงนะครับทุกคน แล้วก็ไฟด้วย จะทำทรงวัยรุ่นอินโด โอเคครับ แค่นี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะรีวิวอะไรต่อ ขอบคุณครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ